ใช้น้ำหยกที่กลั่นมารวมเข้ากับวิชาดวงใจน้ำแข็งเมื่อชาติที่แล้วทำให้พลังจิตวิญญาณเข้าร่างแล้ว รู้สึกได้ว่าร่างกายมีพลังมากขึ้น เจ้านายมีคนมาเยี่ยมขอรับ อืม เจ้าวินจิ๋วเจ้าทำให้ข้าพูดไม่ได้แต่ละวันร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผาไหม้เจ็บปวดทรมานเหมือนตายทั้งเป็น กว่าจะลงจากเตียงได้วันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้า ข้าจะวินจิ๋วซะ ไปตายซะเถอะ <laughs> มาหาที่ตายอีกแล้ว ฟุบ ฟิว ปัว นี่มัน โอ้ย คุณหนูรองท่านเป็นอะไรไหมเจ้าคะ อึก <laughs> โอ้ยโอ้ย เจ้าวินจิ๋วข้าจะต้องให้เจ้าตายเจ้าต้องตาย เจ้าวินเจียนเฉียน เจ้ายังกล้ามาอีกนะ ฟุบ ไม่กลัวตายจริงๆหรือไง สงสัยครั้งที่แล้วจะสั่งสอนเจ้ายังไม่พอสินะ เข้าไปเร็วคุณหนูคุณหนูร้องให้พวกเจ้าฆ่านาง ขอรับฆ่ามัน เจ้าวินจิ๋วเพื่อจะฆ่าเจ้าครั้งนี้ข้าเอาคุณมามากกว่าครั้งที่แล้วข้าไม่เชื่อหรอกนะ <laughs> นี่นี่นี่มันอะไร โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินโอ้ยช่วยด้วยเมียว เออ แบบแบบอืมแมวแมวตัวนี้มันมันคือ อืมดีมากเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้จะเพิ่มปลาแห้งให้เจ้าเมียว คุณคุณหนูคุณหนูร้อง ยาข้าจะต้องฆ่านางจวินจิ๋วเอายาแก้พิษข้าจะไม่เป็นใบ้อีกต่อไปแล้ว ฟุบ อึก <laughs> เจ้าวินเจียนเฉียนครั้งนี้ไม่มีคนมาช่วยเจ้าแล้ว แรงเยอะมากเจ้าวินจิ๋วทำไมแข็งแกร่งกว่าเดิม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือและเท้าของข้าขยับไม่ได้แล้วงั้นหรือเออ ทรมานเหลือเกิน รู้ไหมว่าทำไมไม่ฆ่าเจ้า ข้าเพราะว่า ตอนนั้นเจ้าผลักข้าตกเหว แขนขาข้าหัก พูดไม่ได้ข้าทำได้แค่รอวันตายไปในป่านั้น ความรู้สึกตายทั้งเป็นแบบนั้น เจ้าวินเทียนเฉียนเจ้าก็ลองสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้เถอะนะเจ้าวินจิ๋วอ้าเฮ้ยน่ารำคาญ ปีลั่วเอานางไปทิ้งไว้ที่หน้าประตูบ้านของจวินเหลยเทียนแล้วเตือนเขาด้วยว่าอย่ามายั่วโมโหข้าอีกจะมีจุดจบแบบนี้ เจ้าค่ะ ปีลั่วเป็นคนของพ่อข้าที่ส่งมาจับตาดูจวินไม่ใช่หรือทำไมกลายเป็นคนของจวินจิ๋วไปแล้ว อ้า หากร่างเดิมรู้ว่าจวินเทียนเทียนมีจุดจบแบบนี้ คงจะสบายใจสินะ เจ้านายรีบดูสิจวินเทียนเทียนเพิ่งจะทำไอ้นี่ตกไว้ นี่คืออะไรเหรอ นี่คือหินจิตวิญญาณข้างในจะมีพลังที่จะช่วยเจ้านายให้ฝึกฝน ที่แท้ก็คือหินจิตวิญญาณเหรือนี่ แต่ว่าหินจิตวิญญาณเล็กขนาดนี้จะพอข้าใช้ฝึกฝนได้อย่างไร ยังดีที่ข้าเห็นความทรงจำของร่างเดิมว่าสามารถหาหินจิตวิญญาณได้จากที่ไหน อืมหาหินจิตวิญญาณ เอ๊ะ อยู่ที่ไหนกัน นอกเมืองเฟิงหลัว มีเหมืองแร่หินจิตวิญญาณ ในวันที่สิบห้าของทุกเดือนจะมีการจัดงานชื่นชมหินสามารถซื้อกาหินที่ยังไม่ได้ขุดเจาะ เอ๊ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เหมือนกับหยกนะสิ พนันหินเป็นจุดแข็งของเจ้านาย ไปกันเถอะ ไปกันเจ้านายพวกเราไปงานชมหินกัน อืม พวกเราไปกัน วันนี้เป็นวันที่สิบห้าพอดี ไปตอนนี้น่าจะยังทันงานชมหิน เจียนเฉียน เจ้าเป็นอะไรไป เจียนเฉียน ไต่เท้า หมอครูคุณหนูรองไปพบจวินจิ๋ว จากนั้นก็กลายเป็นเช่นนี้ ทั้งมือและเท้าก็ไม่สามารถใช้การได้ขอรับ ว่าไงนะ นางตัวดีตวินจิ๋วล่ะ ข้าจะไปคิดบัญชีกับนาง ตวินจิ๋วไม่อยู่ จวนเจ้าค่ะ ข้าน้อยไม่รู้ว่านางไปไหน น่าสมเพชไร้ประโยชน์ หวานเอ๋อล่ะ นางจะกลับมาเมื่อไร คุณหนูว่านเจิญไต่เท้าจวินเลย ไปงานจมหิน สักพักก็จวนจะกลับขอรับ ตอนนี้จวินเลย คือคนโปรดในสายตาของนายหญิง สงสัยครั้งนี้จะต้องจัดการนางตัวดีจวินจิ๋วได้แน่ สับให้เละ เป็นหมื่นๆชิ้นเลย วิลัว เจ้ากลับไปซะ พอจวินจิ๋วกลับมาให้รีบมารายงานค่ะ เจ้าค่ะ เมื่อเมื่อกี้นางกำลังยิ้ม ท่านพ่อ ปีลั่วทรยศพวกเราแล้ว ตอนนี้นางเป็นคนของจวินจิ๋ว เออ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  ท่านห้ามเชื่อนางนะ เทียนเทียน ข้ารู้ว่าเจ้าทรมาน ข้าจะต้องฆ่านาง แก้แค้นแทนเจ้า ปีลั่วจะจับตาดูนางทุกฝีก้าว พอพี่เจ้ากลับมา พวกเราจัดการนางทันที ประคองคุณหนูรองไปนอนซะ ไปเชิญท่านหมอมาดู อือเออเออท่านพ่ออย่าไปนะ ห้ามเชื่อปีลั่วนะ หินมหัศจรรย์ สมกับเป็นงานชมหินคึกคักจริงๆ เจ้านายพวกเราก็ไปดูกันเถอะ หยุดก่อน ข้างในกำลังจัดงานจมหิน คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าไป งั้นข้าก็มาร่วมงานจมหินเหมือนกันนะ เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างเจ้าจะมาร่วมงานจมหินเนี่ยนะ เจ้ามีเงินไหมล่ะ รีบใส่หัวไปเร็วๆ อย่ามาขวางหูขวางตาพวกข้า เอ้ย ดูถูกคนนี่ หลีกไป หลีกไป หลีกไปให้หมด นี่รถม้าของใครกัน ทำไมหยิ่งผยองขนาดนี้ ถนนเส้นนี้แคบ คนก็เยอะ ยังวิ่งพุ่งมาอีก ชูเบาๆหน่อย นั่นเป็นรถม้าของตระกูลจวินเชียวนะ ว่าไงนะ ตระกูลจวิน เฮ้ย มีเรื่องด้วยไม่ได้เลย ตระกูลจวินงั้นเหรอ <laughs> จวินหวานเอ๋อ คุณหนูหวานเอ๋อเชิญขอรับ ใส่หัวไปใส่หัวไปอย่ามาเกะกะขวางทาง ไม่เจอกันตั้งนาน ครั้งนี้มีหินสวยๆมากมาย มาจากเมืองเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง รอให้ท่านมารอชมขอรับ ด้วยสายตาของท่านแล้ว ก็คงจะได้หินจิตวิญญาณไปไม่น้อย ข้าจะลดราคาให้ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นอีกสักพักข้าจะไปเลือกของเถ้าแก่ให้เยอะสักหน่อย ท่านนี้คือผู้ดูแลตระกูลจวินมาจากเมืองหลวงของข้า ไท่เท้าจวินเลย อีกสักพักดูแลเขาให้ดีละ แน่นอนขอรับ ไท่เท้าจวินเลย เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับใช้ไท่เท้า เชิญทั้งสองเข้าไปได้เลยขอรับ เจ้าขอทานนี่ทำไมยังไม่ไปอีก ไม่เห็นเรื่องไงว่าขวางทางท่านทั้งสองอยู่ ข้าก็มางานชมหินนะ งานชมหินนี้หมอที่จะให้ขอทานอย่างเจ้ามาหรืออย่างไร เด็กๆ รีบเอานางนี่ออกไปซะ มาขวางทางเข้าของแขก เดี๋ยวก่อน เถ้าแก่รู้ได้อย่างไรว่านางจะเข้าไปขอทาน นางแต่งตัวเช่นนี้ น่าจะรู้ว่าคนที่มาร่วมชมหินมีแต่คนรวยๆ หากไม่ใช่เขาเข้าไปขอทานก็คงจะอยากเข้าไปเกาะคนมีเงิน <laughs> จวินหวานเอ๋อจำข้าไม่ได้งั้นเหรอ เจ้านั่นแหละที่เป็นขอทาน ผมยาวถ้าเปล่าแต่วิสัยทัศน์สั้น เจ้านายข้าเคยเห็นมาหมดแล้วทั้งภูเขาทองภูเขาเงิน ไม่ใช่ว่าคนโบราณแบบพวกเจ้าจะมาดูถูกง่ายๆหรอกนะ แหวะ ยังเอาสัตว์มาที่นี่ด้วย เหม็นจริงๆ อ้าวแมวแมว เจ้านั่นแหละที่เหม็น เหม็นกันทั้งบ้านเสี่ยวอู่เป็นแมวที่รักความสะอาดที่สุดแล้ว ยินดีท่านรับใจท้าววินเลยที่มาเยือนที่นี่ ข้าขอเหมาที่นี่แล้วกัน เศษเงินเล็กๆพวกนี้ ให้เจ้า เอาแล้วรีบไปซะ คุณหนูหวานช่างจิตใจดีงดงามจริงๆ สมกับเป็นคุณหนูตระกูลจวิน อารมณ์ก็ใจดีแจกเงินไปทั่ว คนมีเงินนี่ช่างแตกต่างกันจริงๆ <laughs> แค่เศษเงินยังมีหน้าหยิบออกมาอวดผู้คน ขี้งกจริงๆ ถ้าอย่างนั้นข้าขอมอบอันใหญ่ให้เจ้าได้ชื่นชม ความว่างเปล่าในมือข้าก็มีเงินเหมือนกัน ตุบ อา <coughs> เอ้ย ข้าตาฝาดไปแล้วนี่ ขนาดให้คุณหนูเป็นขอทาน เดี๋ยวต้องกลับไปรีบเลียแข้งเลียขาสักหน่อยแล้ว ทองคำ ตำลึงทองคำ ตำลึงทองคำใหญ่มาก ข้ารู้สึกว่าแสงของมันจะสว่างเจิดจ้า จนทำให้ข้าตาบอดแล้วล่ะ เออพวก ถูกเจ้านายข้าทำให้ตกใจจนอึ้งไปเลยละสิ <laughs> ถ้าพวกเจ้าเห็นภูเขาเงินภูเขาทองของเจ้านายข้าพวกเจ้าคงจะตกใจตาย <laughs> เจ้านายผู้กล้าหาญเยี่ยมไปเลย โถ่เว้ยชุบ เจ้าเจ้ากล้าคุกคามข้า ข้าจะตบเจ้าให้ตายไปเลย <laughs> ใช้กำลังเจ้าหาเรื่องเองนะ หยุดนะ ฟุบ ยุนเฉียว มีข้าอยู่ทั้งคนใครคิดจะกล้าทำร้ายแม่นางคนนี้ คุณคุณคุณชายรองยุน คุณชาย รองยุนทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ คุณคุณคุณชายรองยุนทำไมท่านรู้จักนางแพทย์สยาคนนี้ ปากเจ้านี้จังหยาบคายจริงๆแม่นางคนนี้เป็นสหายของข้าอืเจ้าพูดหยาบคายเต็มปากเต็มคำหาเรื่องแม่นางผู้นี้ก่อนข้าต้องการให้เจ้าขอโทษแม่นางผู้นี้เดี๋ยวนี้ ว่าไงนะแม่นางผู้นี้เป็นสหายกับคุณชายรองยุน รู้ว่าแม่นางผู้นี้จะเป็นคุณหนูผู้สูงส่งของตระกูลไหนนะ สงสัยแม่นางผู้นี้มีฐานะไม่ธรรมดา คุณชายรองยุนปกป้องนางแพทย์สยามผู้นี้แบบนี้ นางเป็นใครกันแน่ โถเอ้ย คุณชายรอง ข้าไว้หน้าท่านได้แต่ท่านก็เห็นว่านางเพิ่งจะเอาตำลึงทองโยนใส่ข้า ถ้างั้นนางก็ต้องขอโทษข้าไม่ก็ให้พวกเรามาพานันหินกันใครแพ้ก็ต้องขอโทษอีกฝ่าย เจ้า <laughs> ก็ได้ เจ้าจะพนันยังไงล่ะ เด็กคนนี้จะพนันหินกับคุณหนูหวานเอ๋อ หวานเอ๋อเป็นนักจิตวิญญาณขั้นสองเชียวนะเด็กคนนี้กำลังทำตัวเองขายหน้าแต่แท้เลย <laughs> ในเมื่อเจ้าตอบตกลงแล้วงั้นเจ้าและข้าก็ต้องเลือกหินมาหนึ่งก้อนหินของใครสามารถมีหินจิตวิญญาณที่มีมูลค่าสูงกว่าก็ชนะ แต่ถ้าเจ้าแพ้ข้าแล้วก็ <laughs> นางเด็กแพทย์สยานี่กล้ารับคำท้างั้นข้าจะทำให้เจ้าอับอายขายขี้หน้าตกลงกันต่อหน้าสาธารณชนมากมายถึงจะเป็นคุณชายรองยุนก็ช่วยไม่ได้คุกเข่าขอโทษข้าและจากนั้นก็คลานออกไป ก็ได้หากเจ้าแพ้ก็ทำเช่นเดียวกันด้วยล่ะ <laughs> ข้าเนี่ยน่าจะแพ้เป็นไปได้ยังไง รอเจ้าคุกเข่าขอโทษข้าได้เลย ดูความมั่นใจของจวินหวานเอ๋อตอนนี้ไม่รู้เลยจริงๆหากตอนที่นางแพ้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก่อน แม่นางจวินจวินหวานเอ๋อนางเล่นพนันหินเก่งข้าไปเลือกหินเป็นเพื่อนเจ้าข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว คุณหนูจวิน